สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุ หก ปีแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงทำใบนะครับ ใบก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ใบกำลังสวยๆนะครับ นี้ใส่ปุ๋ยไปสามครั้งนะครับ ปุ๋ยยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ของหญิงงามนะครับ นะครับ ใบชุดใหม่กำลังออกนะครับ แต่ก่อนก็ใบร่วงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ ใบกำลังยาวนะครับ กำลังขยาย กำลังเริ่มดีขึ้นนะครับ ใบ นี้ต้นปลูกซ่อมนะครับ ต้นนี้ จะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ นี่ก็ต้นซ่อมเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเข้าปีที่สามนะครับ โตไวมากนะครับ นี่ครับ แตกยอดชุดใหม่ใบกำลังออกมาเยอะเลยนะครับ ต้นนี้ก็ปีที่แล้วใบร่วงหมดเลยนะครับ เจอเชื้อรา ตอนนี้ก็ออกมาเต็มแล้วนะครับ ใบ ใบก็สวยดีนะครับ ใบหนาดีแต่ว่าใบยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ปีที่แล้วก็ใบ ร่วงหมดต้นเลยนะครับ ตอนนี้กำลังฟื้น กำลังทำใบใหม่นะ ใบกำลังสวยๆเลยนะครับ กิ่งก็โตดีนะครับ กิ่งลำต้นขยายดีมากนะครับ นี่ ตัดยอดไปแล้วนะครับ ต้นต้นใหญ่ ใบ ชุดใหม่ออก ดีมากนะครับ ลิ้นจี่ นพหนึ่งนะครับ ใบก็สวยดีนะครับ ต้นนี้ ไม่ค่อยโตนะครับเจอเชื้อรา ก็เลย เลือกยอดไว้ยอดหนึ่งนะครับ แตกยอดสวยดีนะครับ ใบสวยมาก ต้นนี้ก็ เลือกยอดไว้เหมือนกันนะ ก็ แตกยอดดีเหมือนกัน ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ